ตอนที่ห้าร้อยตอนนี้ถึงคราวที่ข้าจะขี้เกียจ คำพูดของผู้เฒ่าเอลปลุกคนแคระเขากระโดดขึ้นและพูดว่าใช่ มันน่าจะเป็นหลุมบนดินยักษ์ลาวาเป็นหนึ่งในสัตว์ประหลาดที่มีธาตุดินและมันก็ชอบที่จะเคลื่อนไหวอยู่ใต้ดินถ้าจู่ๆมันก็โผล่มาข้างๆเมืองมันก็เป็นมีโอกาสมากที่มันจะทำให้ดินเป็นรูเอลผู้อาวุโสกล่าวว่าถ้ามันผ่านรูบนพื้นจริงๆเอลสอดแนมของเราก็ทำอะไรไม่ได้ฉันจะปล่อยให้คนแคระของคุณหาทางจัดการเอง คุณฉันรู้ว่าต้องทำอะไรโดยไม่มีคำอธิบายของคุณหัวหน้าคนแคระหันหลังกลับและจากไปฉันจะส่งคนไปตรวจดูว่ามีหลุมที่มอนสเตอร์ขุดไว้ใกล้ๆไหม ทันทีที่พูดจบเขาก็ได้ยินเสียงคนกรีดร้องกลางเมืองระวังโคโบลเสียงนี้ได้ยินแต่ไกลในคืนอันเงียบสงบตามมาด้วยเสียงกระดิ่งปลุกทันทีที่พวกเขาเข้าสู่ค่ำคืนเสียงก็ดังขึ้นในทันทีไฟบ้านทุกหลังสว่างขึ้นทีละดวงและหลายคนก็หนีออกจากบ้าน ผู้เฒ่าเอลและหัวหน้าคนแคระมองหน้ากันจากนั้นเอลผู้อาวุโสก็ปีนขึ้นต้นไม้ใหญ่ในสวนอย่างรวดเร็วเขามีอายุมากกว่าเก้าร้อยปีแต่เขาเบาและลำบากพอที่จะปีนขึ้นต้นไม้ได้อย่างง่ายดาย เมื่อยืนอยู่บนยอดไม้เขาใช้ทักษะการตรวจจับในระยะ สามพัน หลาควบคู่ไปกับความสามารถในการมองเห็นตอนกลางคืนโดยกำเนิดของเอลฟ์เพื่อสแกนเมืองมีโคโบปรากฏตัวจากท่อระบายน้ำในทุกส่วนของ เมืองโคโบเหล่านี้สวมหอมวกเหล็กใบเล็กๆบนหัวและสวมเครื่องป้องกันหนังลินินหนาบางคนถือดาบและโล่บางคนถือดาบด้วยมือทั้งสองข้างบางคนถือพลั่วพลั่วเหล็กคันธนูและลูกธนูหน้าไม้และอุปกรณ์ที่ยุ่งเหยิงทุกชนิด พวกมันออกมาจากท่อระบายน้ำทุกแห่งและไม่มีใครรู้ว่ามีกี่ตัว ผู้เฒ่าเอลกล่าวว่าแน่นอนมีโคโบจำนวนมากออกมาจากท่อน้ำทิ้งพวกเขาต้องขุดหลุมจากที่ไกลๆจนกระทั่งมาถึงด้านล่างของเมืองของเราจากนั้นพวกเขาก็จงใจรอจนกระทั่งมืดในตอนกลางคืนและคนงานทั้งหมดก็พักผ่อนก่อนที่พวกเขาจะขุดท่อระบายน้ำและโจมตีจากด้านใน เมื่อหัวหน้าคนแคระได้ยินคำว่าโคโบสามคำเส้นเลือดสีน้ำเงินก็ผุดออกมาที่หน้าผากของเขาเขาตะโกนด้วยความโกรธโคโบ เอาเลยฉันเพิ่งรวบรวมทหารเพื่อจัดการกับลาวายักษ์มันจะดีที่สุดถ้าโคโบมาตัดสินการตายของพวกมัน โดยไม่พูดอะไรเขาวิ่งออกไปนอกสนามทหารคนแคระกลุ่มใหญ่ยืนอยู่บนไหล่เขาหัวหน้าคนแคระคำรามใส่พวกเขาทำไมคุณถึงนั่งงุนงงอยู่ที่นี่ คุณไม่ได้ยินใครตะโกนเรียกโคโบเลยเหรอไปทำงานและเคาะโคโบออกทหารคนแคระคำรามพร้อมกันจากนั้นตามผู้นำคนแคระไปที่กลางเมืองมีท่อระบายน้ำอยู่ไม่ไกลจากที่นี่ทันทีที่ทหารคนแคระรีบไปพวกเขาเห็นโคโบกลุ่มใหญ่ที่เพิ่งออกมา หัวหน้าคนแคระโบกค้อนขนาดใหญ่ของเขาและกระแทกโคโบสองตัวขึ้นไปบนท้องฟ้าอย่างแรงเขาคำรามอย่าปล่อยตัวพวกนี้ไปนะ เมื่อเห็นความไม่พอใจของเขาร็อบบี้ก็อดไม่ได้ที่จะถามว่าเป็นบ้าอะไร เขาเกลียดพวกโคโบมากขนาดนี้เลยเหรอผู้เฒ่าเอลบนต้นไม้ใกล้ๆกล่าวว่าคนแคระและโคโบเป็นศัตรูที่สาบานกัน พวกเขาทั้งหมดชอบทำเหมืองใต้ดินและมักจะต่อสู้กันใต้พื้นดินเพื่อแย่งชิงสายแร่พวกเขามีชื่อเสียงในฐานะศัตรูที่สาบานกันในโลกใต้ดินโอ้ในที่สุดร็อบก็เข้าใจเขายังคงนั่งนิ่งๆเพราะเขารู้ว่าเมืองเวสวินในปัจจุบันไม่ใช่เมืองที่เขามาในตอนแรกอีกต่อไปไม่จำเป็นต้องทำทุกอย่างเพื่อปกป้องเมืองก็เพียงพอแล้วสำหรับเอลซี่เอลและคนแคระที่จะโจมตีหัวหน้าโคโบอย่างกระทันหัน ขณะที่ระฆังเตือนภัยดังขึ้นเอลซี่และทหารห้าร้อยนายก็ปรากฏตัวขึ้นด้วย ไม่ตอนนี้ไม่ใช่แค่ห้าร้อยคนแต่มีทหารมืออาชีพเข้าร่วมด้วย ปรากฏว่ามีนักโทษที่มีผลงานดีในเรือนจำได้รับการปล่อยตัวมากขึ้นเรื่อยๆนักโทษเหล่านี้เป็นทหารจากอาณาจักรทะเลทรายและอย่างน้อยครึ่งหนึ่งของพวกเขาเลือกที่จะเข้าร่วมกองทัพของเมืองเวสวินหลังจากที่พวกเขาได้รับการปล่อยตัวจากคุก ดังนั้นแหล่งทหารของเอลซี่จึงได้รับการเติมเต็มตอนนี้เขามีทหารเจ็ดร้อยคน คนทั้งเจ็ดร้อยคนถูกแบ่งออกเป็นหลายทีมทันทีวิ่งไปยังท่อระบายน้ำทุกแห่งในเมืองเพื่อสกัดกั้นโคโบที่เพิ่งออกมาจากใต้ดิน มีคนตะโกนว่าเกิดอะไรขึ้นกับโคโบพวกนี้ เราไม่ได้ต่อท่อน้ำทิ้งด้วยซ้ำพวกมันออกมาจากท่อระบายน้ำเกือบทั้งหมดพร้อมกันได้อย่างไร มีคนตอบว่าความเร็วในการขุดของพวกเขาเร็วกว่าของเรามากโอ้ฟังดูน่ารำคาญจริงๆคนแคระคนหนึ่งตะโกนว่านั่นเป็นเพราะเผ่าพันธุ์ของเรายังศึกษารถถังอยู่ถ้าเรามาขุดท่อระบายน้ำเราจะไม่ช้าไปกว่าพวกโคโบอย่างแน่นอนกัปตันคนหนึ่งตะโกนว่าค้นหาผู้นำและต่อสู้กับศัตรูเอลซี่สวมชุดเกราะเหล็กถือกระบองเหล็กอยู่ในมือรถถังของเขาถูกคนแคระทำลายเป็นชิ้นๆดังนั้นมันจึงไร้ประโยชน์ในตอนนี้โชคดีที่ครั้งนี้เป็นการต่อสู้แบบตรอกซอกซอยในเมืองและรถถังก็ไร้ประโยชน์เช่นกัน เมื่อโคโบพุ่งเข้ามาหาเขาเขาก็โบกกระบองและฟาดไปที่หน้าผากของโคโบ แอร์ครบแอร์ครบหัวของสุนัขจมลงไปในนั้นร็อบบี้อดไม่ได้ที่จะหัวเราะเอลซี่เก่งมากในการต่อสู้ตัวต่อตัว ในเวลานี้ลิตเติ้ลยีก็ออกมาจากโบสถ์ตามด้วยแม่ชีแสงทั้งสองเธอรีบวิ่งออกไปขณะที่วิ่งเธอสั่งแม่ชีทั้งสองว่าไปที่สนามรบและรักษาผู้บาดเจ็บทันทีที่เห็นพวกเขา แม่ชีทั้งสองตอบว่าตกลงทั้งสามคนวิ่งออกจากโบสถ์อย่างรวดเร็วห่างออกไปเพียงไม่กี่ก้าวชายที่เป็นโคโบสองคนก็กระโดดออกมาจากต้นไม้ข้างๆพวกเขาทันทีพวกเขาโบกพลั่วไปที่แม่ชีน้อยและทุบมันลง แม่ชีทั้งสองหน้าซีดด้วยความตกใจแต่ลิตเติ้ลยีหันกลับมาอย่างรวดเร็วและชายกระโปรงของเธอก็หมุนตัวและปลิวไปในอากาศในขณะที่ชายกระโปรงของเธอถูกยกขึ้นเธอหยิบปืนสองกระบอกออกจากขาของเธอและยิงมันโคโบทั้งสองล้มลงพร้อมกัน ว้าวสวยจังร็อบบี้อดไม่ได้ที่จะตบมือในระยะไกลฉันไม่ได้เห็นเธอทำแบบนี้มานานแล้วขาเธอดีมากเด็กหญิงตัวเล็กกลอกตาไปที่ร็อบบี้และแสดงความรังเกียจต่อสิ่งที่เขาเพิ่งพูดจากนั้นเธอก็ตามลิตเติ้ลยี่อย่างรวดเร็วและพูดว่าอีเชียน้องสาวข้างนอกมันอันตรายเกินไปโปรดให้ผู้พิทักษ์แห่งแสงปกป้องคุณ ขอบคุณสี่สาวเข้าสู่สนามรบพร้อมกันในเวลานี้เอลผู้อาวุโสก็เลื่อนลงมาจากต้นไม้เช่นกันดอรูอิดผู้ยิ่งใหญ่เจ้าไม่คิดจะเคลื่อนไหวบ้างหรือ ไม่ฉันจะไม่ร็อบบี้กล่าวว่าฉันต้องใช้ความพยายามอย่างมากในการสร้างเมืองเวสไวให้เป็นอย่างที่เป็นอยู่ตอนนี้ฉันทำมากเกินไปแล้วตอนนี้ถึงคราวที่ฉันจะขี้เกียจและสนุกกับชีวิตตอนที่ห้าร้อยหนึ่งหนอนผีเสื้อเอลผู้เฒ่าพูดไม่ออกฉันคิดว่าสิ่งที่เขาพูดมีเหตุผลเอลผู้อาวุโสได้เห็นการต่อสู้ครั้งสุดท้ายด้วยตาของเขาเองร็อบเพียงลำพังสามารถกำจัดฮาไรปี้ได้มากกว่าร้อยตัวจากนั้นจึงลอยขึ้นไปบนท้องฟ้าด้วยเวทมนต์เพื่อพัฒนาความแข็งแกร่งของผู้คนเขารับผิดชอบการต่อสู้ตลอดเวลามันยากมากอย่างไรก็ตามวิธีการต่อสู้ดังกล่าวนั้นผิดปกติอย่างเห็นได้ชัดชาวเมืองเอลและคนแคระของเมืองเวสวินไม่สามารถเป็นทารกยักษ์ได้ตลอดชีวิตใช่หรือไม่มีการต่อสู้ที่ต้องต่อสู้ด้วยตัวเองอยู่เสมอผู้อาวุโสพยักหน้าและพูดเสียงดังมาสู้กันเถอะเอลเมื่อเขาพูดเช่นนี้นักธนูเอลกลุ่มใหญ่ก็โผล่ออกมาจากหญ้าหลังบ้านหลังต้นไม้และบนเนินเขา ความสามารถในการมองเห็นตอนกลางคืนโดยกำเนิดของเอลฟ์ทำให้พวกเขาสามารถต่อสู้ในความมืดราวกับว่าเป็นเวลากลางวัน ในตอนกลางคืนลูกธนูมาและไปโดยไม่มีเงาและเป็นไปไม่ได้ที่จะป้องกันพวกมัน นักธนูเอลฟ์ชักคันธนูและลูกธนูออกมา ทันทีที่สายธนูของพวกเขาดังขึ้น หัวโคบอลจะล้มลงกับพื้น คนแคระกำลังต่อสู้กับนักรบโคโบลอย่างดุเดือด ทันใดนั้นโคโบลตัวแข็งแล้วค่อยๆล้มลงคนแคระสับสนเล็กน้อยจนกระทั่งเขาเห็นลูกศรที่คอของโคโบลจากนั้นเขาก็ตอบสนองและหันไปยกนิ้วให้เอลฟ์ที่อยู่ข้างหลังเขา เขาทำงานได้ดีแต่สิ่งที่เขาพูดทำให้เขาขุ่นเคือง โอ้คุณชอบแกล้งทำเป็นเท่การยิงธนูของคุณก็ไม่เลวแต่คนแคระที่อยู่ตรงหน้าคุณนั้นทรงพลังมากกว่า นักธนูเอลฟ์พูดว่าถ้าฉันยิงธนูให้นายอีกนายน่าจะกระโดดลงมาจากหน้าผา ก่อนที่เขาจะพูดจบนักฆ่าโคโบก็แอบยืนพิงคนแคระจากด้านหลัง นักธนูเอลเตรียมคันธนูและยิงธนูโดยไม่ลังเล ด้วยเสียงอู้อี้นักฆ่าโคโบล้มลงข้างหลังคนแคระ คนแคระพูดไม่ออก คนแคระที่พูดพล่อยปิดปากของเขาและหยุดบ่นเกี่ยวกับเอล เมืองนี้เต็มไปด้วยเสียงตะโกนและการฆ่าฟัน แต่ชาวเมืองเวสวินไม่ได้ตื่นตระหนกต่างจากเมืองทั่วไปที่เมื่อเกิดสงครามพลเรือนทุกคนจะซ่อนตัวและตัวสั่น ชาวเมืองที่นี่กล้าหาญมากและไม่กลัวความตาย เพราะพวกเขารู้ว่าพวกเขาตายไม่ได้ ดังนั้นพวกเขาจึงต่อสู้เช่นกัน โคโบถอยออกไปที่หน้าหน้าต่างที่พักของชาวเมืองในขณะที่ต่อสู้กับคนแคระทันใดนั้นหน้าต่างก็เปิดออกและครึ่งบนของหญิงวัยกลางคนก็โผล่ออกมาพร้อมกระทะในมือ เธอโบกกระทะอย่างแรงและกระแทกโคโบลงกับพื้น เมื่อโคโบยังคงวิงเวียนเพราะถูกโจมตี คนแคระคนหนึ่งก็ฉวยโอกาสนั้นก้าวไปข้างหน้า ขวานใหญ่ในมือของเขาฟันในแนวนอนและผ่าโคโบออกเป็นสองท่อน คนแคระยกนิ้วให้หญิงวัยกลางคนและพูดว่าทำได้ดีมากคุณป้าผู้กล้าหาญ ป้า หญิงวัยกลางคนโกรธจัดเธอดูอายุไล่เลี่ยกับฉันกล้าดียังไงมาเรียกฉันว่าป้า ไม่ไม่ไม่ ฉันยังเด็กอยู่แค่หนวดเคราของฉันยาวเกินไป ตกนรก หญิงวัยกลางคนขว้างกระทะใส่คนแคระ คนแคระย่อหัวอย่างรวดเร็วและกระทะก็เกาหัวของเขากระแทกโคโบที่อยู่ข้างหลังเขา คนแคระหันกลับมามองแล้วหันไปมองหญิงวัยกลางคน โอ้คุณเป็นผู้หญิงที่ทรงพลังจริงๆ หญิงวัยกลางคนหัวเราะ เพราะสามีของฉันเป็นทหารจากราชองครักษ์ของก็อดฟาเธอร์ ฉันทำให้เขาอับอายไม่ได้ คนแคระหัวเราะ คุณเยี่ยมมาก ขณะที่ทั้งสองคนกำลังพูดถึงเรื่องนี้ จู่ๆก็มีเงาแปลกๆปรากฏขึ้นจากท่อระบายน้ำข้างๆพวกเขาคนแคระคิดว่าต้องเป็นโคโบลตัวอื่นที่ออกมา เขาจึงโบกขวานใหญ่ในมือแล้วฟันไปที่พวกมัน ขวานนี้ทรงพลังดุร้ายและรวดเร็วมากหากเป็นโคโบลที่ออกมาจากพื้นดิน เขาจะต้องตายทันทีหลังจากกินขวานนี้เข้าไป อย่างไรก็ตามคนแคระรู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติเมื่อเขาสับขวานไปครึ่งหนึ่ง คนที่ออกมาจากพื้นดินไม่ใช่หัวสุนัขแต่เป็นแมลงประหลาดตัวใหญ่มันดูเหมือนไส้เดือนแต่ตัวของมันใหญ่กว่าไส้เดือนมาก ตัวของมันหนากว่าอ่างอาบน้ำเนื่องจากมันยังไม่โผล่ขึ้นมาจากพื้น ไม่มีใครรู้ว่ามันนานเท่าไหร่แล้ว บนหัวมีปากเปื้อนเลือดขนาดใหญ่และปากเต็มไปด้วยฟันแหลมคม สัตว์ประหลาดอ้าปากกัดขวานยักษ์ที่คนแคระเหวี่ยงไป ด้วยคลื่นพลังของมันคนแคระก็คลายกำมือออกทันทีและขวานก็ถูกสัตว์ประหลาดลากไป จากนั้นมันก็ถูกเหวี่ยงออกไปด้านข้างและบินไปไกลกว่าสิบเมตร จากนั้นแมลงตัวใหญ่ก็กัดคนแคระ คนแคระตกใจและกลิ้งไปข้างหลังเพื่อหลบ หญิงวัยกลางคนก็หวาดกลัวแมลงประหลาดตัวใหญ่นี้เช่นกัน เธอร้องลั่น นี่มันอะไรกันเนี่ย คนแคระตะโกนว่า ซ่อนตัวในบ้านเร็วเข้ามันเป็นหนอนผีเสื้อทรงพลังมากและคุณไม่สามารถจัดการกับมันได้ ส่วนของร่างกายของมันที่ยื่นออกมาจากพื้นนั้นมีขนาดไม่ถึงเศษหนึ่งส่วนยี่สิบของตัวมัน หญิงวัยกลางคนรู้สึกหวาดกลัวส่วนของร่างกายที่หนอนผีเสื้อยื่นออกมาจากใต้ดินนั้นมีความยาวอย่างน้อยหกหลา แต่ส่วนที่ยาวดังกล่าวนั้นมีความยาวน้อยกว่าเศษหนึ่งส่วนยี่สิบของตัวมันกล่าวคือมันเป็น super worm ที่ยาวกว่าร้อยหลา คนแคระรู้ดีเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตใต้ดินและรู้ว่าพวกมันทรงพลังเพียงใด ตอนนี้เขาไม่มีอาวุธที่จะใช้ดังนั้นเขาจึงไม่กล้าต่อสู้กับหนอนผีเสื้อ เขาหยิบขวานบินขนาดเล็กลงมาจากเอวแล้วขว้างไปที่หนอนผีเสื้อ ขวานบินฟาดไปที่หัวของหนอนผีเสื้อเสียงดังสนั่น ทิ้งรอยขนาดใหญ่ไว้อย่างไรก็ตามบาดแผลนี้เป็นเพียงบาดแผลเล็กน้อยสำหรับหนอนยักษ์ซึ่งมีความยาวกว่าร้อยหลา มันไม่ได้สนใจเลยมันอ้าปากกว้างและกัดคนแคระอีกครั้ง คนแคระหันหลังวิ่งหนีตะโกนว่าระวังแมลงยักษ์กำลังมา แมลงยักษ์ไล่ตามเขา และในชั่วพริบตาพวกเขาก็วิ่งหนีไปหลายสิบหลา ทหารคนแคระที่กำลังต่อสู้กับโคโบอยู่ใกล้ๆหันศีรษะและตกใจพวกเขาเห็นแมลงยักษ์ไล่ตามเพื่อน หัวแมลงยักษ์ยังคงยื่นไปข้างหน้า แต่ตัวของมันยาวสี่สิบหรือห้าสิบหลาแล้ว มันยังไม่โผล่ขึ้นมาจากพื้นเลยด้วยซ้ำ มันเป็นหนอนผีเสื้อที่โตเต็มวัย ระวัง ระวัง คนแคระทั้งหมดตะโกน นักธนูเอลงอคันธนูและลูกธนูอย่างรวดเร็ว ยิงไปที่หนอนผีเสื้ออย่างไรก็ตามเมื่อธนูของพวกเขายิงไปที่แมลงยักษ์ แมลงยักษ์ก็บิดร่างของพวกมันอย่างไม่ตั้งใจ และลูกธนูทั้งหมดบนร่างของพวกมันก็กระเด็นออกไป โอ้พระเจ้าระวัง อย่าแตะต้องสิ่งนี้ ท่ามกลางเสียงกรีดร้องของคนแคระและเอลฟ์หนอนผีเสื้อจับคนแคระที่อยู่ข้างหน้ามัน อ้าปากใหญ่และพยายามจะกัดเขา เมื่อเห็นว่าไม่สามารถหลบหนีได้ คนแคระจึงต้องซ่อนตัวอยู่หลังบ้านข้างๆบ้านหลังนั้นเป็นบ้านของผู้ว่าหมายเลขสามสองหนอนผีเสื้อได้ตีหัวบ้านของผู้ว่าอย่างแรงบ้านที่ทำด้วยอิฐก็พังลงมา ตอนที่ห้าร้อยสอง สัตว์ประหลาดกำลังจะทำลายกำแพงเมือง ในเวลานี้ร็อบบี้อยู่ในบ่อน้ำพุร้อนในโบสถ์ของเขา เปิดใช้งานเทคนิคการตรวจจับของเขาเพื่อสังเกตสนามรบ แม้ว่าเขาจะใช้เทคนิคการตรวจจับ แต่สายตาของเขาก็ไม่สามารถหันกลับมาได้ การมองเห็นของเขาในบ่อน้ำพุร้อนนั้นต่ำเกินไปที่จะมองเห็นสถานที่ต่างๆ และจะถูกปิดกั้นโดยอาคารทุกประเภทในเมือง เขาสงสัยว่าเขาควรจะเคลื่อนไหวหรือไม่ หากเขาไม่เคลื่อนไหว อาจมีบางคนเสียชีวิตและเขาจะต้องชุบชีวิตพวกเขาอีกครั้ง เขาไม่สามารถขี้เกียจได้หากเป็นเช่นนั้น แต่เมื่อเขาเคลื่อนไหวเขาก็ยังขี้เกียจไม่ได้ ในขณะที่ร็อบบี้กำลังคิดเรื่องนี้เขาก็เห็นหนอนผีเสื้อตัวใหญ่คลานออกมาจากใต้ดิน มันไล่ตามคนแคระคนหนึ่งและอาละวาด แล้วกระแทกเข้าไปในบ้านของเจ้าเมือง ครึ่งหนึ่งของบ้านผู้ว่าราชการพังทลายลงในที่เกิดเหตุ โชคดีที่บ้านพักของผู้ว่าเป็นเพียงอาคารสำนักงาน ไม่ใช่อาคารพักอาศัยดังนั้นเจ้าหน้าที่ธุรการที่ทำงานในนั้นจึงไม่ได้อาศัยอยู่ ไม่มีใครถูกกดลงในซากปรักหักพังที่ถล่มลงมา มิฉะนั้นคงถึงเวลาแล้วที่จะพาเขากลับคืนชีพ ส่วนที่เหลืออีกครึ่งหนึ่งของบ้านผู้ว่าการไม่ได้พังลงมา แต่มีคนยืนอยู่ข้างในมันคือหมายเลขสามสองปรากฏว่าผู้ชายคนนี้มักจะทำงานล่วงเวลาและมักจะนอนในบ้านของผู้ว่าราชการในตอนกลางคืน เมื่อกี้เขานอนกุมท้องอยู่ที่โต๊ะทำงานได้สักพักแล้ว ทันใดนั้นมีคนตะโกนข้างนอกทำให้เขาตื่น เขานอนที่หน้าต่างบ้านของเจ้าเมืองเพื่อชมความสนุกสนาน อย่างไรก็ตามเขาถูกส่งไปยังเมืองเวสวินเพื่อบริหาร ไม่ใช่เพื่อการต่อสู้จากการต่อสู้เขาสามารถรู้ได้ว่าตอนนี้เมืองเวสไวแข็งแกร่งเพียงใดขณะที่เขากำลังมีความสุขทันใดนั้นแมลงตัวใหญ่ก็พุ่งตรงไปที่บ้านของผู้ว่าราชการ ซึ่งทำให้หมายเลขสามสองกลัวที่จะถอยออกจากหน้าต่าง เสียงดังโครมครามบ้านหายไปครึ่งหลังถ้าเขาถอยช้าเขาคงถูกฝังอยู่ในซากปรักหักพัง หมายเลขสามสองเคยตายมาแล้วครั้งหนึ่งหลังจากที่เขาตายไปเท่านั้นเขาถึงรู้ว่าชีวิตของเขามีค่าเพียงใด ตอนนี้เขาเกือบถูกแมลงตัวใหญ่ฆ่าตายอีกแล้ว เขาจะไม่โกรธได้อย่างไร เขาหยิบไม้เท้าออกมาจากหลังโต๊ะและชี้ไปที่แมลงหอกกระดูก ครั้งนี้เขาต้องการที่จะตีหัวหนอน แต่หลังจากที่มันชนบ้านของเจ้าเมือง มันก็ยังคงไล่ตามคนแคระต่อไปในชั่วพริบตามันก็คืบคลานห่างออกไปสิบไมล์หมายเลขสามสองต้องการที่จะตีหัวของมันแต่เขาทำไม่ได้เขาจึงต้องเผชิญหน้ากับร่างกายที่ใหญ่โตของมัน หอกที่ทำจากกระดูกสีขาวพุ่งออกมาจากปลายไม้เท้าของเขาและโดนเอวของหนอนผีเสื้อ แม้ว่าตัวของแมลงจะใหญ่โตและผิวหนังของมันก็แข็งและยืดหยุ่น แต่มันก็มุ่งเป้าไปที่การโจมตีทางกายภาพเท่านั้น เมื่อเผชิญกับการโจมตีด้วยเวทมนต์สิ่งมีชีวิตที่มีสติปัญญาต่ำอย่างมันไม่มีแรงต้านทาน หอกกระดูกทิ้งรูเลือดไว้ที่เอวของหนอนผีเสื้อทันทีและแทงทะลุเข้าไป ฮ่าฮ่าฉันเก่งที่สุดหมายเลขสามสองหัวเราะอย่างภาคภูมิใจ ขวานหักของชายชราไม่สามารถสร้างความเสียหายร้ายแรงให้กับแมลงตัวใหญ่ได้ เขาโบกไม้เท้าในมืออีกครั้งและเริ่มร่ายมนต์ต่อไป หลังจากกินหอกเข้าไปแมลงรู้สึกเจ็บปวดเล็กน้อยและเลิกไล่ตามคนแคระไปชั่วคราว มันหันกลับไปมองหาคนที่เพิ่งทำร้ายมัน มันไม่ฉลาดและเนื่องจากมันเป็นสัตว์ประหลาดใต้ดิน สายตาของมันจึงไม่ค่อยดีนักยิ่งกว่านั้นหมายเลขสามสองยืนอยู่ในซากปรักหักพังของทำเนียบผู้ว่า สภาพแห้งซูบผอมและสวมชุดคลุมสีดำร่างกายของเขาถูกรวมเข้าด้วยกันในตอนกลางคืน มันยากมากที่จะหาเขา แมลงมองไปรอบๆและไม่เห็นหมายเลขสามสองอย่างไรก็ตามหมายเลขสามสองได้ฉวยโอกาสนี้เพื่อทำให้มันเสร็จ เขาขว้างเวทมนต์ไปข้างหน้าอีกครั้ง มันยังคงเป็นหอกกระดูกแต่คราวนี้ไม่ใช่แค่หอกกระดูกกลับกันหอกกระดูกมากกว่าหนึ่งโหลพุ่งออกไปทีละอัน ด้วยเสียงที่ดังเป็นชุดพวกมันทั้งหมดกระแทกเอวแมลง พลังของเวทมนต์นั้นเหนือกว่าการโจมตีทางกายภาพ และแมลงขนาดใหญ่ก็ไม่สามารถต้านทานการโจมตีต่อเนื่องได้ เอวของมันซึ่งใหญ่พอๆกับอ่างอาบน้ำหักออกเป็นสองท่อนด้วยหอกกระดูกที่พุ่งเข้ามาอย่างต่อเนื่อง ด้วยเสียงกรีดร้องแมลงยกหัวขึ้นแล้วล้มลงเสียงดังโครมครามทำให้ฝุ่นนับไม่ถ้วนฟุ้งกระจาย ฮ่าฮ่าฮ่าฉันฆ่ามันแล้ว หมายเลขสามสองหัวเราะ มันก็แค่สัตว์ประหลาดฉันไม่ต้องใช้ความพยายามมากในการฆ่ามัน เขาทำผลงานได้ดีคราวนี้แม้แต่ร็อบบี้ก็ไม่โกหกเขาคิดว่าฉันจะให้ถังโคล่าเขาในภายหลัง ดูเขาผอมมากมันไม่เลวสำหรับเขาที่จะเพิ่มน้ำหนักด้วยการกินของหวาน การล่มสลายของหนอนผีเสื้อในปล่องภูเขาไฟทำให้คนแคระและเอลฟ์ทุกคนตกใจ แม้ว่าสิ่งที่ยิ่งใหญ่จะไล่ตามคนแคระเพียงคนเดียวหลังจากที่มันออกมา แต่ร่างกายที่ใหญ่โตของมันซึ่งยาวหนึ่งร้อยฟุตทำให้ทุกคนที่อยู่รอบตัวมันตกใจ หลายคนกังวลว่าจะจัดการกับมันอย่างไร แต่พวกเขาไม่คาดคิดว่าผู้ว่าที่ดูโง่เขลาจะมีเวทมนต์ที่ทรงพลังเช่นนี้ ผู้นำคนแคระตะโกนเพิ่มพลังของเจ้าและขับไล่สัตว์ประหลาดเหี้ยมเกรียมพวกนี้กลับคืนสู่พื้นดิน คนแคระที่เหลือตอบว่า ใช่ พวกมันทรงพลังมากจนสามารถล้มโคโบจำนวนมากได้ในพริบตา อย่างไรก็ตามในขณะนี้ทันใดนั้นผู้ชมข้างนอกก็ตะโกนว่าดูสินอกเมืองมียักษ์มากมายกำลังมามากมาย พวกทหารหันศีรษะและเห็นลาวายักษ์กลุ่มใหญ่พุ่งเข้าหาเมือง มีอย่างน้อยสิบห้าคน ดูเหมือนว่าพวกเขาจะซ่อนตัวอยู่ทั่วเมืองมาเป็นเวลานาน แต่ไม่มีใครพบพวกเขามาก่อนพวกเขาไม่ได้ปีนออกมาจนถึงตอนนี้ พวกมันใหญ่เกินกว่าจะลงท่อระบายน้ำได้ ดังนั้นพวกมันจึงแสร้งทำเป็นก้อนหินและกองไว้รอบๆเมือง การต่อสู้เกิดขึ้นในเมืองทหารมนุษย์และทหารคนแคระกำลังต่อสู้อย่างใกล้ชิดกับพวกโคโบลต์ดังนั้นพลธนูเอลฟ์จึงกระจัดกระจายไปรอบนอก ยักษ์ลาวาเหล่านี้ถูกบังคับให้เข้ามาจากภายนอก และพวกเอลฟ์กลุ่มแรกที่ถูกโจมตี พวกเอลฟ์ตกใจยักษ์ประเภทนี้สูงกว่า ยี่สิบ ฟุต และทั้งตัวถูกปกคลุมด้วยหินภูเขาไฟหนาทึบพวกเขาจะต่อสู้กับมันได้อย่างไร นักธนูเอลยิงธนูไปที่หน้าอกของยักษ์ลาวา แต่ลูกศรไม่สามารถทะลุผิวหนังของมันได้เลย เขาตะโกนว่าระวังยักษ์พวกนี้ลูกธนูของเราใช้สู้กับมันไม่ได้ ผู้เฒ่าเอลออกคำสั่งเสียงดัง ให้คนแคระจัดการกับก้อนหินพวกนี้ พวกเขาจัดการกับก้อนหินเก่งเอลไปจัดการกับพวกโคโบในเมืองพร้อมกับมนุษย์กันเถอะ เอลบนกำแพงดึงคันธนูกลับและวิ่งหนีไป ตามด้วยลาวายักษ์สิบห้าตัวในไม่ช้าพวกเขาก็เข้าใกล้กำแพง โบกกำปั้นขนาดใหญ่และทุบมันด้วย ลิเลียนวิ่งไปหารอบและพูดอย่างกระวนกระวายว่า นายท่านสัตว์ประหลาดพวกนั้นกำลังจะพังกำแพงเมืองแล้ว เจ้าจะไม่ช่วยพวกมันหรือ ร็อบหัวเราะเบาๆและพูดว่า ทำไมฉันต้องทำอย่างนั้นในเมื่อซีเมนต์ได้รับการพัฒนาเราก็ไม่ต้องการกำแพงเก่าปล่อยให้มันทุบโดยพวกยักษ์ก็ยังดี และยังช่วยให้เรามีกำลังมากพอที่จะทำลายมันลงได้ ภายหลัง ลิเลียน ตอนที่ห้าร้อยสาม ฉันจะจัดการกับสัตว์ประหลาดตัวใหญ่ทั้งหมด ทีมลาวายักษ์สิบห้าตัวทลายกำแพงเมืองในพริบตา ในเวลานี้คนแคระก็มีปฏิกิริยาเช่นกัน พวกเขาเชี่ยวชาญในการจัดการลาวายักษ์มากกว่าเอลฟ์และมนุษย์ ดังนั้นพวกเขาจึงมาหาพวกเขา ระวัง กลุ่มละสี่สิบคนเพื่อจัดการกับลาวายักษ์ ส่วนที่เหลือจะให้การสนับสนุนมือถือ ระวังนะบางทีพวกเขาอาจมีกองกำลังอื่น อย่าพูดไร้สาระ น่าเสียดายที่ปากของอีกามีผลมีเสียงร้องฆ่ากันในป่าภูเขาด้านนอก และออกกลุ่มหนึ่งก็วิ่งเข้ามาอีกครั้ง พวกเขาพุ่งตรงไปที่คนแคระไม่เหลือโอกาสให้พวกเขาจัดตั้งทีมเพื่อจัดการกับลาวายักษ์ ยักษ์ลาวาเปิดทางและออกตามส้นเท้าของยักษ์ลาวาเพื่อพุ่งเข้าใส่ เมืองนี้เต็มไปด้วยโคโบที่วิ่งไปมา และโคโบก็โผล่ออกมาจากท่อระบายน้ำตลอดเวลา คนแคระและเอลรู้สึกสูญเสียอย่างช่วยไม่ได้ คิดในใจว่ามันจบแล้ว เวสวินทาวทนไม่ได้อีกต่อไป ไม่ต้องกลัว ทันใดนั้นก็มีเสียงตะโกนว่าคุณยังมีฉันอยู่ เนโครแมนเซอร์หมายเลขสามสองฉันจะนำคุณไปสู่ชัยชนะ หมายเลขสามสองกระโดดขึ้นไปบนซากปรักหักพังของหลังคาบ้านผู้ว่าราชการ เขากระชับไม้เท้าในมือลงกับพื้นแล้วตะโกนว่าลุกขึ้นโคโบสู้เพื่อฉัน พลังงานมืดพวยพุ่งออกมาจากร่างของเขา และศพของโคโบที่ถูกสังหารบนพื้นรอบๆบ้านของผู้ว่าราชการก็กระโดดขึ้นมาทันที ทุกคนมองดู เขาและรู้ว่าเขายังมีชีวิตอยู่ ใช่แล้วผู้ชายคนนี้เป็นเนโครแมนเซอร์ เขาสามารถจัดการศพได้แม้ว่ามันจะไม่ได้ผ่านการขัดเกลาและแปลงร่าง ดังนั้นศพที่ถูกดึงขึ้นมาชั่วคราวจะแข็งมาก และไม่ยืดหยุ่นและมีทักษะเท่ากับทหารโครงกระดูกจริงๆ อย่างไรก็ตามไม่ว่าพวกเขาจะแข็งทื่อเพียงใด พวกเขายังคงเป็นพลังต่อสู้ยิ่งกว่านั้น พลังต่อสู้ของพวกเขาจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆทุกครั้งที่พวกเขาเอาชนะศัตรูได้ พวกเขาจะมีสหายเพิ่มอีกหนึ่งคน มันเจ๋งมาก ผู้เฒ่าเอลและหัวหน้าคนแคระถอนหายใจ ฉันคิดว่าหมายเลขสามสองเป็นคนโง่ฉันไม่ได้คาดหวังว่าเขาจะมีประโยชน์หมายเลขสามสองได้รับคำชมมากมายและอิ่มเอมใจเมื่อเขาเห็นร่างที่แหลกสลายของหนอนผีเสื้อนอนอยู่บนพื้น เขาก็หัวเราะทันที ห้าห้าห้า ฉันจะดึงสิ่งนี้ขึ้นมาต่อสู้เพื่อฉัน แล้วฉันจะอยู่ยงคงกระพัน ห้าห้าห้า ลุกขึ้นเจ้าหนอนผีเสื้อ เขาชี้ไปที่แมลงด้วยคทาของเขา อย่างไรก็ตามแมลงตัวใหญ่ไม่ลุกขึ้นมันยังคงอ่อนอยู่บนพื้น ทำไม หมายเลขสามสองถาม ในขณะนี้หมายเลขแปดวิ่งออกมาจากวิหารแห่งความมืดในระยะไกล และตะโกนว่า หมายเลขสามสองระวัง เจ้านั่นยังไม่ตายอะไร หมายเลขสามสองมองไปที่พื้นด้วยความประหลาดใจ หนอนผีเสื้อทั้งสองตัวกระดอนขึ้นพร้อมๆกัน และเนื้อเยื่อใหม่ของร่างกายก็งอกออกมาจากส่วนที่แอตกออกเรื่อยๆในชั่วพริบตาพวกมันกลายเป็นหนอนผีเสื้อสองตัว หนึ่งในนั้นเหวี่ยงหางไปทางหมายเลขสามสองและทันใดนั้นก็โดนหมายเลขสามสองส่งมันบินถอยหลัง เขาบินออกไปหลายสิบหลาตอนที่เขาลงพื้นกระดูกของเขาหักหมดแล้วเขากระอักเลือดและเสียชีวิต ศพของโคโบที่ถูกดึงขึ้นมาโดยหมายเลขสามสองก็ร่วงลงสู่พื้นในเวลาเดียวกัน ผู้เฒ่าเอลและหัวหน้าคนแคระปิดหน้าพร้อมกันและพูดว่าฉันคิดว่าผู้ชายคนนี้มีประโยชน์มากแต่กลายเป็นว่าเขายังเป็นผักอยู่ ทุกคนพูดไม่ออกแม้ว่าพวกเขาจะบ่นแต่สถานการณ์ก็ค่อนข้างซีเรียสหนอนผีเสื้อนั้นยากต่อการจัดการแต่ตอนนี้หนึ่งกลายเป็นสองยิ่งไปกว่านั้นเห็นได้ชัดว่ามี สองถึงสี่ คนนอกเมืองมีลาวายักษ์สิบห้าตัวพร้อมกองทัพออกำลังเข้ามาและโคโบยังคงออกมาจากท่อระบายน้ำ สถานการณ์ดังกล่าวช่างน่าสิ้นหวังหัวหน้าคนแคระถอนหายใจยาวและพูดว่าช่างน่าเสียดายจริงๆเรายังไม่ได้เริ่มการผลิตถังไอน้ำของเราถ้าเรามีถังไอน้ำจำนวนมากเอลผู้อาวุโสก็รู้สึกสลดใจเล็กน้อยแม้ว่าเขาจะรู้ว่าดอรูอิดผู้ยิ่งใหญ่มีพลังมากแต่เขาไม่คิดว่าดอรูอิดผู้ยิ่งใหญ่จะชนะเมื่อเขาเห็นลาวายักษ์สิบห้าตัวและหนอนผีเสื้อขนาดใหญ่ด้วยจังหวะการโจมตีเช่นนี้สัตว์ประหลาดจะตามมาทีละตัวเขาไม่รู้ว่ามีมอนสเตอร์อยู่กี่ตัว อาจถึงเวลาแล้วที่จะขอให้ผู้สูงอายุสตรีที่อ่อนแอและเด็กๆออกไปก่อนเอลผู้เฒ่ากล่าวทหารอยู่ข้างหลังปล่อยให้คนแก่ผู้หญิงอ่อนแอและเด็กไปก่อน อย่าตื่นตระหนกตื่นตระหนกไปเพื่ออะไรเอลซี่วิ่งผ่านเขาไปและถามว่าคุณเห็นใครจากเวสไวทาวตื่นตระหนกไหม ผู้อาวุโสเอลหันศีรษะและเห็นว่าชาวเมืองเวสไวทาวไม่ได้ตื่นตระหนกทหารมนุษย์ไม่ได้ตื่นตระหนกมีเพียงเอลและคนแคระเท่านั้นที่ตื่นตระหนก เอลซี่พูดในเมื่อเราทนไม่ได้แล้วก็อดฟาเธอร์กำลังจะลงมือ หัวหน้าคนแคระพูดแต่เขาจะทำคนเดียวได้ไหม ก่อนที่เขาจะพูดจบเขาก็เห็นร็อบบี้กระโดดออกมาจากบ่อน้ำพุร้อนและสวมชุดนักบวชของเขาในชั่วพริบตาเขาก็มาถึงด้านข้างของทั้งสามคนเอลซี่ผู้เฒ่าเอลและหัวหน้าคนแคระเขายังคงบ่นอย่างไม่มีความสุขกลายเป็นว่าฉันยังต้องจัดการกับมันมันน่ารำคาญมากลืมมันไปเถอะตอนนี้กำแพงเมืองถูกกำจัดโดยลาวายักษ์ฟรีฉันจะออกไปสนุกบ้างฉันจะรับผิดชอบสัตว์ประหลาดตัวใหญ่ทั้งหมดฉันไม่ต้องการดูแลสัตว์ประหลาดตัวเล็กตลอดเวลาคุณจัดการกับสัตว์ประหลาดตัวเล็กๆนายจะรับผิดชอบเรื่องใหญ่ทั้งหมดคนเดียวเหรอหัวหน้าคนแคระสงสัยหูของเขาเป็นไปได้อย่างไรพวกมันคือลาวายักษ์สิบห้าตัวหนอนผีเสื้อสองตัวและอาจมากกว่านั้นอีกไม่เป็นไรร็อบบี้กล่าวมาพร้อมกันดีกว่ามาสร้างปัญหาทุกครั้งหัวหน้าคนแคระต้องการเกลี้ยกล่อมเขาอีกครั้งแต่จู่ๆเขาก็พบว่าร็อบที่อยู่ตรงหน้าเขาใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น ผู้นำคนแคระสูงเท่าเอวของร็อบแต่ในพริบตาเขาสูงแค่เข่าของร็อบเท่านั้นจากนั้นเขาก็ไม่สามารถแม้แต่จะเอื้อมถึงหัวเข่าของเขาและไปที่หลังเท้าของร็อบเท่านั้นในเวลานี้เขาพบว่าร็อบกลายเป็นยักษ์ซุปเปอร์ยักษ์ เขาสูงกว่ายักษ์ลาวาอย่างน้อยสองหรือสามเท่าเขาสูงห้าสิบหลาไม่ใช่เหรอ ราวกับว่าพระเจ้ายักษ์กำลังยืนอยู่ในเวสไวทาวมองเห็นทั้งเมืองยักษ์ลาวาและออคที่เพิ่งโจมตีเมืองตกใจในเวลาเดียวกันและโคโบก็ตกใจมากพอที่จะหยุดการเคลื่อนไหวของพวกเขา พวกเขาสองคนก็ตกใจเช่นกันพร้อมกันนั้นพวกเขาถามว่าเป็นบ้าอะไร อย่างไรก็ตามชาวเมืองเวสวินไม่แปลกใจเลยพวกเขาโห่ร้องพร้อมกันและพูดว่าก็อดฟาเธอร์โตขึ้นนี่เป็นท่าเดียวกับที่เขาใช้จัดการกับสัตว์ร้ายผู้พิทักษ์แห่งทะเลทรายตอนที่ห้าร้อยสี่ทักษะของผู้ฝึกอสูรร็อบบี้สูงห้าสิบหรือหกสิบหลามองเห็นเมืองเวสไวทั้งหมดดวงตาของเขาเบิกกว้างโคโบที่อยู่ด้านล่างตัวสั่นด้วยความกลัวพวกเขาไม่คิดแม้แต่จะต่อต้านเดิมทีทุกท่อระบายน้ำยังคงมีพวกมันวิ่งออกมาแต่ตอนนี้ไม่มีโคโบคนไหนกล้ากระโดดออกมาอีกพวกโคโบที่เพิ่งกระโดดออกไปกระโดดกลับไปที่ท่อระบายน้ำทันทีด้วยความตกใจ ร็อบยื่นมือออกไปจับหนอนผีเสื้อสองตัวบนพื้นทีละตัว แม้ว่ามันจะยาวมากและยาวถึงหนึ่งร้อยหลา แต่มันก็หนาเท่ากับอ่างอาบน้ำเท่านั้น ร็อบบีสามารถถือด้วยมือข้างเดียวได้อย่างง่ายดายและยกขึ้นในอากาศ หนอนผีเสื้อสองตัวนั้นเหมือนงูเรียวสองตัวในมือของร็อบบี พวกเขาก้มศีรษะอ้าปากที่เปื้อนเลือดและกัดแขนของร็อบบีอย่างดุเดือด อย่างไรก็ตาม การกัดสองครั้งพลาดเพียงสองครั้งเท่านั้น หนอนผีเสื้อไม่ฉลาดพอที่จะกัดร็อบบีอย่างแม่นยำมันพันหางรอบแขนของร็อบบีโดยไม่คิดอะไรมากและยังคงยืดขึ้นไปตามแขนของเขา พยายามโอบตัวเขาไว้ อย่างไรก็ตามร็อบบีใช้กำลังเล็กน้อยในมือของเขาด้วยการหนีบหนอนผีเสื้อทั้งสองรู้สึกได้ทันทีว่ากำลังทั้งหมดของพวกเขาถูกตัดออกจากตำแหน่งที่มือของร็อบบีคว้าไว้เนื่องจากความแข็งแกร่งของร็อบบีมีมากเกินไปเขาจึงจับพวกมันแน่นและทำลายความแข็งแกร่งของหนอนผีเสื้อทั้งหมดร่างกายของพวกเขาอ่อนแรงจนล้มลงเหมือนเชือกป่านสองเส้น ในมือของเขาถือหนอนผีเสื้อสองตัวเหมือนเชือกป่านร็อบบียิ้มอย่างซุกซนและเดินไปหาลาวายักษ์สิบห้าตัว ถ้ายักษ์ลาวาเป็นสัตว์ประหลาดที่มีสติปัญญาสูง มันคงหันหลังกลับและหนีไปแล้ว อย่างไรก็ตามพวกเขาไม่ได้ฉลาดขนาดนั้น พวกเขาเพียงแค่จ้องเขมองอไปที่ร็อบซึ่งสูงกว่าพวกเขาหลายเท่า และพวกเขาก็มองดูร็อบเดินไปหาพวกเขา พวกเขาคิดโดยสัญชาตญาณว่าจะสามารถเอาชนะสัตว์ประหลาดตัวนี้ที่ใหญ่กว่าพวกเขาได้หรือไม่ ร็อบเดินไปที่ลาวายักษ์ตัวแรกและเหยียบ มันลาวายักษ์คำรามและยกมือขึ้นจริงๆพยายามที่จะยืนหยัดกับเท้าของร็อบ อย่างไรก็ตามมันไม่มีประโยชน์แตก แตก ลาวายักษ์ถูกเท้าของร็อบบีเหยียบย่ำเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย และแม้แต่แกนลาวาของมันยังถูกบดขยี้ด้วยเท้าของเขา เมื่อเขายืนอยู่ต่อหน้ายักษ์ลาวาตัวที่สอง เขาก็ยกเท้าขึ้นและทุบมันลงในกองเศษซากอีกกองหนึ่ง ในเวลานี้พวกออกที่ติดตามลาวายักษ์เข้ามาในเมืองได้เข้าใจแล้วว่ายักษ์ที่อยู่ตรงหน้าพวกเขาเป็นสัตว์ประหลาดที่น่าสะพรึงกลัว เขาสามารถทุบลาวายักษ์ทีละตัวได้ราวกับเหยียบเด็กนี่มันอะไรกันเนี่ย พวกเขาจะต่อสู้กับสิ่งนั้นได้อย่างไร พวกเขาหันหลังกลับและวิ่งหนีไปยักษ์ลาวาไม่ได้ฉลาดขนาดนั้นเมื่อเผชิญกับฉากที่เพื่อนของพวกเขาถูกฆ่าโดยร็อบบีพวกเขาไม่มีความกลัวในจิตใจแต่พวกเขาโกรธเท่านั้นหลังจากกรีดร้องสองสามครั้งพวกเขาก็พุ่งไปหาร็อบแม้ว่าพวกเขาจะเตี้ยกว่าร็อบบีสองหรือสามเท่าแต่พวกเขาเชื่อว่าพวกเขายังคงสามารถชนะได้หากพวกเขาต่อสู้สิบสามต่อหนึ่ง ร็อบบีโบกหนอนผีเสื้อยาวสองตัวในมือเหมือนแส้ยาวสองตัวด้วยการสะบัดมือซ้ายของเขาลาวายักษ์ก็ถูกกระแทกกับพื้นและมือขวาของเขาก็เหวี่ยงอีกครั้งคอของยักษ์ลาวาถูกหนอนผีเสื้อพันไว้ร็อบบีดึงและหัวของยักษ์ลาวาก็ถูกเขาดึงออก อย่างไรก็ตามนี่ไม่ใช่ปัญหาตราบใดที่แกนลาวาไม่แตกลาวายักษ์จะสามารถงอกใหม่ได้อย่างไร้ขีดจำกัดหัวของมันที่ตกลงพื้นจะบินขึ้นไปบนคอของมันอีกครั้ง ขณะที่มันกำลังชื่นชมยินดีกับพรสวรรค์ด้านการแข่งขันที่แข็งแกร่งของมัน มันก็เห็นร็อบบีกระทืบหัวของมัน ผองอ จากนั้นโบกมือซ้ายเขาฟาดลาวายักษ์อีกตัวลงกับพื้น ด้วยการโบกมือขวาของเขาเขาพันแส้รอบเอวของลาวายักษ์ดึงมันมาข้างหน้าเขาและเตะมันอีกครั้งทุบมันเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยบนพื้น ก้อนหินที่แตกสลายเหล่านั้นยังคงสั่นเทาพยายามหลอมรวมเข้าด้วยกันอีกครั้ง ทหารมนุษย์จากเวสไวทาวสวมชุดเกราะเหล็กรีบวิ่งเข้าไปในกองซากปรักหักพัง ด้วยคลื่นค้อนขนาดใหญ่เขากระแทกแกนลาวา และเศษหินก็สงบลงทันที ร็อบบีชูนิ้วโป้งให้ชายคนนั้นและพูดว่าทหารกล้ากลับมาหาฉันเพื่อรับโบนัสของคุณ ทหารคนนั้นมีความสุขมาก หัวหน้าคนแคระตกตะลึงอย่างสมบูรณ์ และเอลผู้อาวุโสก็ไม่ได้ดีไปกว่าเขามากนัก แม้แต่เอลและคนแคระทั้งหมดก็ยังตกตะลึง และมีเพียงชาวเมืองของเมืองเวสวินเท่านั้นที่ไม่ตกตะลึงเพราะทุกอย่างอยู่ในความคาดหมายของพวกเขา ในสายตาของผู้คนในเวสไวทาวการไม่ช่วยก็อดฟาเธอร์เป็นเรื่องปกติ เขาจะมาถ้ามันถึงวาระความสงสัยที่แท้จริงคือวิธีที่ก็อดฟาเธอร์จะจัดการกับศัตรู ชาวเมืองเริ่มพูดคุยกัน ข้าไม่นึกเลยว่าเจ้าพ่อจะใช้วิชาแส้ แส้สองตัวช่างงดงามเสียนี่กระไร ทำไมจู่ๆถึงเปลี่ยนเป็นแส้ ฉันคิดว่าด้วยความสามารถของก็อดฟาเธอร์ เขาสามารถยกยักษ์ลาวาด้วยมือเปล่าได้ การใช้แส้ต้องมีความหมายบางอย่างใช่ไหม ใช่ต้องมีเหตุผลแต่เราคิดไม่ออก แน่นอนว่าพวกเขาเดาไม่ได้ว่าทำไมจู่ๆร็อบบี้ถึงได้รับแส้สองอันเพราะเขาต้องการใช้ทักษะของผู้ฝึกสัตว์ร้าย ซึ่งกำลังทำงานอยู่ผลที่ได้คือหากเขาใช้แส้เฆี่ยนสัตว์ร้ายและทำให้มันใกล้ตาย เขาจะมีโอกาสทำให้เชื่องและกลายเป็นสัตว์เลี้ยงของเขา เขาเห็นความว่องไวของยักษ์ลาวาเมื่อพวกเขากำลังรื้อกำแพงเมือง ดังนั้นเขาจึงรู้สึกว่าสิ่งนี้สามารถใช้กับโครงการก่อสร้างได้หลังจากฝึกฝน ดังนั้นเขาจึงใช้กลอุบายนี้ อย่างไรก็ตามหลังจากที่ร็อบบี้เฆี่ยนไปสองสามครั้งเขาก็พบว่าเขาไม่สามารถทำเช่นนั้นได้ ลาวายักษ์ไม่ใช่สัตว์ร้ายเลยมันเป็นสิ่งมีชีวิตธาตุชนิดหนึ่ง และแม้แต่สมองของมันก็ยังเต็มไปด้วยหิน มันเป็นไปไม่ได้ที่จะปราบสิ่งนั้น ไม่ว่าเขาจะพยายามมากแค่ไหนมันก็ไม่ได้ผลเลย ดูเหมือนว่าเขาจะทำไม่ได้อีกต่อไปร็อบบี้พ่นออกมาสองสามครั้งและยักษ์ลาวาที่เหลือก็ถูกทุบเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยเชอลูนำทหารกลุ่มหนึ่งรีบไปหาแกนลาวาในหินที่แตกหลังจากนั้นยักษ์ลาวาทั้งสิบห้าตัวก็ถูกทำลายล้างจนหมดสิ้น มันง่ายมาก สำหรับพวกโคโบลนั้นพวกเขาตกใจมากจนรีบวิ่งไปที่ท่อระบายน้ำ ปากท่อระบายน้ำขนาดเล็กไม่สามารถรองรับโคโบลจำนวนมากในเวลาเดียวกันได้ แต่ปากท่อระบายน้ำทุกแห่งจะเบียดโคโบลกลุ่มใหญ่ บางตัวติดอยู่ที่ปากท่อน้ำทิ้งขึ้นลงไม่ได้ เอลและคนแคระยังคงตกตะลึงและไม่สามารถฟื้นตัวได้ในขณะนี้ เอลซี่ไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากนำกลุ่มทหารมนุษย์ไปฆ่าโคโบที่สูญเสียขวัญกำลังใจ พวกเขาล้อมท่อระบายน้ำและทุบตีและสับเป็นชิ้นๆ ร็อบทำหน้ามุ่ยและพูดว่ามันไม่ตลกเลย ขณะที่เขากำลังจะโยนหนอนผีเสื้อสองตัวที่อยู่ในมือลงกับพื้นและเหยียบย่ำพวกมันให้ตาย คำใบ้ของระบบเกมที่มีเพียงเขาเท่านั้นที่เห็นแอลวอบอผ่านดวงตาของเขา เทรนแคเทอร์พิลล่า